สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะฮะวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับมาทำ Product Image Swap ด้วย CSS นะครับ เทคนิคนี้นะครับก็เราอาจจะเคยเห็นเวลาที่เราไป Website อย่างเช่น เว็บขายของขายเสื้อผ้าขายรองเท้าอะไรเงี้ยนะครับ เวลาที่เราเอาเมาส์เนี่ยไป hover นะครับบนสินค้ารูปภาพสินค้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับว่า เทคนิคนี้นะครับหรือว่า Product Image Swap เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำนะครับในวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับผม โอเคครับทุกคนก็มาเริ่มเขียนโค้ดกันนะครับ ตรงนี้ผมมีโปรเจกต์ไฟล์ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดาวน์โหลดทาง GitHub นะครับ ก็จะมีรูปภาพนะครับอ่ะมีไฟล์ index แล้วก็ไฟล์ CSS ตามนี้นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำอ่าตัว layout กันก่อนนะครับ ก็จะเป็น layout โชว์สินค้านั่นเองนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมมีคอนเทนเนอร์ก่อนนะครับ ในคอนเทนเนอร์ก็จะมี เอช หนึ่ง เขียนว่า products นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่าเป็น card grid นะครับผม เพราะว่าเราจะมีการใช้เป็น grid นั่นเองนะครับผมในการทำ layout นะฮะ แล้วก็ข้างใน grid เนี่ยก็จะต้องมีอ่าเป็นตัว product ใช่ไหมครับ ก็ผมจะใช้ชื่อ class ว่า card pd อ่า card product นะครับ โอเค ข้างในตัว card pd เนี่ยก็จะมีรูปภาพนะครับ อ่ารูปภาพตัวนี้ผมจะเอามาจากโฟลเดอร์ img แล้วก็เป็นตัวรูปภาพอ่า พี ดี หนึ่งขีดหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะใช้ สอง รูปนะครับอ่าเพราะว่าผมเนี่ยมีให้อยู่แล้วเห็นไหมครับ ซึ่งจะมีด้วยกัน หก ตัวนะครับอ่าแล้วก็จะมีคลาสนะครับกำหนดคลาสตัวแรกเป็น img หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยเป็น img สองนะครับ โอเค จากนั้นนะครับต่อจาก img เนี่ยก็จะเป็นตัว class content นะฮะ ข้างใน content ก็จะมี เอช ห้า นะครับ เขียนว่า products ตามด้วย span นะครับราคานะฮะ สองร้อยเก้าสิบเก้า dollars นะครับ โอเค ทีนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะก๊อปตรงนี้มาเลยนะครับ อีก ห้า ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็จะได้เป็น หก ตัว แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้เป็น สอง สอง นะครับ สอง สอง อ่ะ อันนี้เป็น สาม นะครับ อันนี้เป็น สี่ อันนี้ ห้า นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น หก นะครับผม โอเค มาดูที่หน้าเว็บกัน ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผม อ่ะ จากนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ CSS กันนะครับผม มาในส่วนของ CSS นะครับ ก็อันดับแรกผมจะกำหนดขนาดให้ตัวคอนเทนเนอร์เราก่อนนะครับ ก็คืออ่า width เก้าร้อยหกสิบ พิกเซล นะครับ margin ศูนย์ auto Container เอช หนึ่ง นะครับ text align อ่ะกำหนดให้มันกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ตัว card grid นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะมีการใช้ grid เป็นการทำ layout ใช่ไหมครับ ก็กำหนด display เป็น grid นะฮะ แล้วก็ grid template columns เนี่ย repeat สอง column แล้วก็แต่ละ column เนี่ยให้มันความกว้างเนี่ยคำนวณก็คือกว้างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ หนึ่ง เอฟ อาร์ นะครับ แล้วก็จะมีอ่า grid gap สอง rem นะครับ โอเค ก็จะได้แบบนี้ อ่า จากนั้นนะครับผมก็เราจะเข้าถึงตัว card พี ดี นะครับ จะกำหนด background color เป็นอ่า เอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด นะครับ border อ่า เป็น none นะฮะ text align center cursor เป็น pointer นะครับ padding สอง rem อ่า จะได้แบบนี้นะฮะ จากนั้นนะครับ เราจะกำหนดตัวรูปภาพเนี่ย ก็คือให้มันกว้างเต็มกล่องที่มันอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความสูง สองร้อย พิกเซลนะฮะ background repeat no repeat นะครับ background size อ่า เป็น cover นะครับ อ่ะ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาที่เรา hover เนี่ย ตอนแรกให้แสดงรูปนี้ พอ hover ก็จะให้เป็นรูปนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันก็คือเราจะเข้าถึง อ่ะ เหมือนเดิมครับ card พี ดี แล้วก็ class img หนึ่ง ซึ่งไอตัวรูปภาพตัวแรกเนี่ย เราจะกำหนด display ให้มันเป็นบล็อกก็คือให้มันแสดง ส่วนไอรูปภาพตัวที่สองเนี่ย เราจะให้มันหายไปก่อนนะครับ ก็จะใช้ อ่ะ เข้าถึง img สอง นะครับ display ตรงนี้ก็อะไรครับ เป็น none นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็จะเห็นว่าหายไปแล้วเห็นไหมครับ เหลือแต่รูปภาพอันแรก จากนั้นเหลือการ hover ใช่ไหมครับ ก็คือเวลา hover เนี่ย เราจะให้ อ่า รูปภาพที่สองแสดงแล้วก็รูปภาพที่หนึ่งเนี่ยหายไปนั่นเองนะครับ ก็เพิ่ม hover ตรงนี้ฮะ จากเดิมที่มันเป็นบล็อกก็แค่สลับกันให้มันเป็น none ตัวนี้เหมือนกัน อันนี้จากเป็น none ใช่ไหมครับ ก็ให้เป็นบล็อก อ่า ให้เป็นบล็อกซะ แค่นี้เองก็จะได้แบบนี้ละ ฟึบฟึบอ่า เห็นไหมครับ อ่า ซึ่งตรงเนี้ยครับ ผมก็แนะนำว่าใครที่จะไปทำเป็น อ่า เว็บขายของเนี่ยนะครับ เทคนิคนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ก็คือต้องมีรูปภาพ สอง รูปขึ้นไปนะครับผม ก็จะสามารถทำได้แบบนี้แหละ ก็คือ product image swap นั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ